สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ SoL Rider ในวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านมาพบกับความตื่นเต้นเร้าใจที่หนุ่มมอเตอร์ไซค์เดลิเวอรี่คันนี้ได้หอบความสุนทรีพร้อมกับสัมภาระหนาเต๋อที่พร้อมจะพาพวกเธอท่านท่านไปสนุกสนานบานโค้งในพงในป่าเบื้องหน้ากันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้รับการอภินันทนาการจากน้องก้องครับผมต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยเชิญติดตามมากันเลย สำหรับตอนนี้คุณอาจจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการขี่ช้าๆพร้อมกับของที่ขนมาแบบนี้ตาสีตาสาบ้านนาของผมก็ยังขี่ได้ต้องขอบอกพวกคุณไว้อย่าเพิ่งไปตัดสินใครเมื่อแรกพบก็เคสนี้แหละครับผม
เอาเสียวเหรอ ไม่ทำไม่ทันอ่ะ เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลตก จอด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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เดี๋ยวพี่รัฐอยู่เฉยก่อนนะเดี๋ยว รถหลบก่อน เออมันต้านลม มันก็ไม่ค่อยตกแกมันปุ๊บออกไปเลยไหม ไม่เป็นไรเนาะเออ โชคดี ไม่ไม่รู้ใช่ไหมมันตกอ่ะ อืมไปตอนนี้ก็ได้มั้งอ่ะ แน่นนะ เดี๋ยวพี่ไปให้